สวัสดีครับ จากเมื่อตอนที่แล้วเนาะที่เราพาไปคั่วกาแฟมา วันนี้ตัว box set อะที่คั่วมาที่แล้วมันอยู่ในมือผมละกำลัง degas อร่อยเลย วันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆมา drip ส่วนใครจะ drip นั้นน่ะ เดี๋ยวไปดูกัน คือโปรเจกต์มันคือว่า แชมป์ประเทศไทยคั่วไปแล้วเราอยากชิม
ว่า
เสีย
ประเทศไทย
ใช่
กูไม่ใช่แชมป์ drip
โอเค คนรอชิมพร้อมไหมครับ
โอ้ย อย่าเลย นี่ไม่มีให้ผมแบบว่า shot test อะไรก่อนเลย
ไม่มี
มาถึงปุ๊บนี่ปั๊บอร่อยปุ๊บเลย
60 กรัม5ทีไง
60 กรัม5ทีอ่ะโอเคได้
300ไง โหนดแบบ spice นิดนึง มีพวกแบบ licorice ชะเอมเทศพวกนั้นอยู่ด้วย แต่ก็จะหวานหวาน คล้ายกับ honey ด้วย
หวานมาก
แล้วก็ชุ่มไหมชุ่มคอไหม
ชุ่มคอเหมือนชะเอมเทศ
เอ็มเทสนี่คืออะไรวะ
ฮะ
licorice โอเค
โอ้เปิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ นึกว่าเปิดแค่นี้
ต้องไปตอนเย็น
แต่ตอนร้อนอ่ะน้ำผึ้งมาชัดมากเลย
น้ำผึ้งนี่ลอยมาก่อนเลย
แต่จริง body มันน่าจะดีอยู่นี่นะผมเดี๋ยวเข้าหน้าเดี๋ยวผมเทช้า
เนี่ยเหมือนพรุน
ใช่ใช่เหมือนพรุน
เหมือนพรุนเลยเหมือนพลัม
เหมือนน้ำพรุน
เหมือนลองเทกินดู
เนี่ยแก้วกี่บาทวะเนี่ย ขายที่ร้านแก้วกี่บาท
หมดอ่ะ2,200อ่ะ ขายยกเซ็ตไม่ขายเป็นเสิร์ฟ
ไม่ขายเป็นเสิร์ฟเหรอ
ไม่ขายเป็นเสิร์ฟขายยกเซ็ตจ้ะ
เฮ้ยงั้นก็ถูกมากเลยเว้ย
ก็ถ้าเกิด rank 1ก็ประมาณ1,400ตัวนี้ตัวละ400
ได้
natural อีก400
ได้แคปชั่นหน้าคลิปแล้ว กาแฟแก้วละ1,400เป็นยังไง
อันนี้แหละ รอ Cyberpunk เลยเป็นคนที่หนึ่ง
กิน
เติมไหมครับ
กินง่าย
เหมือนกินน้ำผึ้งเลย
หวาน
เล่นความหวาน
คอยดูตอนเย็น
แต่มัน แต่มาเล่นคนเดียวแต่มันจะไม่ใช่แบบกว้าง
นี่เย็นลงมาหน่อย
มันจะเป็นแบบสูงขึ้นเป็นแบบตึกรางฟ้าเหมือน Fifth Element เหมือนหนัง Fifth Element
เติมไหม
ต่างกับของแนท
อยู่นี่ครับนี่
ของแนทจะกลมๆกว่านี้ body เยอะกว่า
ใช่ตรงกลางครับนี่
ด้วยแล้วก็ด้วยการเทด้วย ดีครับ ก็ดีนะกินมันกินง่าย
เย็นแล้วมัน
เข้าใจง่าย
เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำหวานไปหน่อยตอนเย็น
จริง
มันเป็นเหมือนมะขามไปหน่อย
ใช่ไหมผมวิ่งเข้ากลางอย่างที่พี่บอก
อ่ะในตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเหรอคะ
หมดแล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณโก้
อร่อยครับ
จริงเย็นแล้วเหรอ
มันก็
หวานไหม
ใช่แต่ว่า ส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีความเปรี้ยวกว่าไอตัวก่อนหน้า
ตัวก่อนหน้านี้อร่อยกว่าใช่ไหม จาก
ตัวไหนคะ
สั่งได้นะครับ Plantation เอธิโอเปียเจเน็ต150 กรัม300 บาท สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ ขายได้ขายได้
ตอนนี้อยู่หน้าไปรษณีย์นะ
อ๋อได้
แค่ใส่ชื่ออย่างเดียว
หิวอ่ะ
ตัวต่อไปเป็นอะไรครับผม
Natural ครับเป็น ของดอยช้างของ น้องหมิวนะครับน้องหมิว Process เป็น Carbonic Maceration Natural Process นะครับ
กลิ่นดีมาก
ซูเปอร์แบบ ซูเปอร์เลยครับ
พวก carbonic ferment มันชอบมีกลิ่นหวานๆหอมๆเหมือนพวกผลไม้สีแดง
แล้วสีนะดูสี
ๆ develop เท่าไหร่อย่างเงี้ยกี่วิอย่างงี้แม่ง45 วิก็สุกหมดแล้ว
ประมาณนั้นอ่ะ มันเริ่มดำแล้วเห็นเปล่าดำกว่าเมื่อกี้ นี่ขนาด develop สั้นนะเนี่ย แต่รสชาติเหลือเยอะไม่ต้องห่วง
แต่อันนี้บดง่ายกว่าเมื่อกี้ แต่อันนี้เข้มกว่าแน่เลย
เข้มกว่า
ร้องไห้ มาแก้ว
ถือแก้วรอเลยแล้ว
ถือแก้วแบบว่าทุกคนมี แก้วประจำตำแหน่ง
สมัยก่อนนี่ต้องเป็นเบียร์กับเหล้าเนี่ยแต่นี้เปลี่ยนมาเป็นกาแฟได้ไงวะเนี่ยโอ้โห
แล้วเวลานี้ด้วยนะ เวลาแบบ
ก็เดี๋ยวตบด้วยเบียร์ไง
Natural Process ครับ
หัวด้วยกาแฟแล้วยุคนี้
เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง กลิ่นดี
ปกติเนี่ยโอ้โหไม่มา ถ้าตูนไม่เปิดร้านนี่กินกาแฟไม่เป็นนะเนี่ย
สุด
เอ้ยมาผมได้กลิ่น ไม่ใครทาอะไรใช่ไหมกลิ่นเหมือนเมนทอลมินเลย
ไม่มี
นี่เหรอผมทำไมไม่ได้กลิ่นวะ
ไม่มี อ๋อไอ้นี่เปล่าไอ้
ที่จุด
อ๋อเหรอเออโอ้โห
ไอ้นี่
แล้วโอ้โหกาแฟไทยมีกลิ่นมิ้น โคตรชัด
ไอ้ยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัสใช่ใช่กลิ่นยูคาลิปตัส อ๋อจุดไหมเหรอ
องุ่น ดีชัดมากเลยองุ่นเนี่ย แต่ก็ฝาด
ชัดมาก
เปรี้ยวนะ
carbonic อ่ะมันฝาดอยู่แล้ว Rosé wine red wine
Body มันน้อยกว่า honey เมื่อกี้นะ
ใช่
ประหลาดมาก
เนี่ยคุณชัด
อันเนี้ยพวก ผลไม้สีม่วงชัดกว่าแก้วเมื่อกี้ แต่ body บางกว่า
ชิม
ชอบตัวนี้กว่าตัวเก
ใช่ไหม
ชอบอันนี้มากกว่า
แต่นี้มันดู balance ดีกว่าแก้วเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมันดูหวานกับเปรี้ยวมาพอๆกันมากกว่าเมื่อกี้มันจะดูเปรี้ยวเปรี้ยวโดดมา
พอๆกันพอๆกัน มันแยกกันนะรอบเมื่อกี้เหมือนมันแยกกัน
ใช่ครับ
เปรี้ยวมันก็เปรี้ยวมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่
บอกยากเลยครับมันอยู่ที่วิธี drip นะครับเมื่อกี้ drip เร็วกว่านี้
ครับ อ๋อ
ประมาณ45วิ
อ๋อ45วิเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ นี่พอ drip ใช้เวลานานขึ้นมาออกเยอะขึ้นเวลารสชาติออกมาไอ้ flavor separation มันจะมาเป็นก้อนมันไม่แยกมาเป็นชั้นชั้นชั้น
แล้วเงียบไปพักนึงแล้ว
อะไรแบบนี้อ่ะ
แย่แบบเนี้ยครับ
คือมันอร่อยครับแต่ว่าแค่เราประสบการณ์เราไม่รู้ไงเรารู้แค่ว่าพอบอกว่า AT ปุ๊บสิ่งที่เราตั้งหาก่อนเลยคือความเป็น fruity ของมันอ่ะ
อ๋อ
แต่พอเราได้ชิมตัวนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่ผมเจอมันมีความเหมือนชาเหมือน herb
อ๋อ
ประมาณนั้นแล้วก็เลยแบบไม่เคยทานแล้วก็เห็นว่ามันเป็นแบบ jasmine เป็น Earl Grey พวกนี้ซึ่ง
อ๋อ
มันชัดจริงๆตามที่แบบโน้ตมันบอกเลย
ปกติ AT คนทั่วไปขายส่วนใหญ่ขาย natural AT wash ดีๆหายาก
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
อ๋อครับ
ตัวนี้เปิดถุงมาเป็นไง กระดังงา
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
ตัวเนี้ยนะกระดังงาเลยเหรอไม่
อ้าว
ใช่ใช่ใช่กลิ่นเหมือนกระดังงากลิ่นเม็ดเขียวมันอะเหมือนกลิ่นกระดังงา
ถามหน่อยกระดังงาเวลาบอกกรรมการต้องพูดว่าอะไรกระดังงาเลย
ดอกมันอะ
กระดังงา
ไว้
กระดังงา
กินเป็นกระดังงา
กระดังงา เดี๋ยวยังไม่กินตอนเย็นแก้วอยู่ไหน
นี่ไง
มีความเป็นแอปเปิล เยอะ red apple เหมือนมันเปลี่ยนอะ
แต่กลิ่นมันมาเต็มมากกลิ่นมันมาเยอะกว่ารสอ่ะ
ฮะ อ้าวเกียง
กลิ่นตั้งแต่แบบเปิดตั้งแต่บดตั้งแต่บูแล้ว
กลิ่นมันแบบ white grape grape เลย
คา carbonic เนี่ยนะ
carbonic
รสแม่งไม่เคยมาเท่ากลิ่นเลย wash ดีกว่าครับที่เด็ดเป็น wash
ของพี่วันเหรอ
พี่วันเป็นกาแฟ wash ที่รสชาติเยอะกว่า natural
เอ้ยแต่พี่คั่วรสชาติน้อยกว่า
แล้วทำไมวะ
มัน ลงเร็วไปนิดนึงใช้น้ำสัก95ก็ได้
ก็ตอนนี้
จบเหมือนช็อกโกแลตหน่อย
อันนี้มันไอ้นั่นกว่ามันฝาดกว่า
drip ไป2 ตัวแล้วนะครับมี Honey กับNatural
ใช่แล้ว
ตอนนี้จะเข้าสู่ตัวสุดท้ายแล้วจะเป็น
Wash
Wash Process ราคาเท่าไหร่ครับ
หมายถึงว่า
โลละ
7,210 บาทครับ
จำไม่ได้
จำแม่นจำแม่น
ไปสู้โฮเซ่อัลเฟโดได้ก็
โอ้โห
ราคาแบบเบียดกันมาเลย
นี่มันเสียดายอย่างเดียว ตัว natural อะ body มันขาด body ไปพอ body มันหายปุ๊บมันเลยดูแบบว่า มันไม่มากับรสแต่กลิ่นนะรสมันต้องแบบว่า
มาเต็ม
บอยมา body มาเต็มความหมดเนี้ยแต่ honey เมื่อกี้ดูใสๆแต่ body มาเต็มมากอะ
โอเคไหม
โอเค
อ่ะบทเดี๋ยวพี่ลาให้อ่ะ
ครับผม
เอาเชิญหยดสุดท้าย
หยดสุดท้ายหยดสุดท้าย นี่หยดละกี่บาทครับเนี่ย
แก้วนี้ดีกว่า
สุดยอดต้องน้ำกล้วย
แล้วนี่รุ่น
อะไรนะไม่น่ะ
ตอนนี้ไม่ตอนนี้โหดสุดคือไอ้
ไม่มึง
ยา3 บาท
อย่า
3 บาท
เดี๋ยวรสชาติจะเหลือ
อะไร
60 บาท ใส่ลงไปรสชาติเหลือ 60 บาท
ช่วย
เฮ้ย จิ๊บเอาไปเลี้ยงปะวะ เวอร์
แต่เม็ดมันแบบตะปุ่มตะป่ำ
คัดเม็ด
นี่ทำไมน้อง
ครับ
เม็ดสีไม่เท่ากัน ถ้าเม็ดสีน้ำตาลอ่อนกว่า ก็อารมณ์ประมาณว่าเม็ดที่เอามาทำอะครับ น้ำตาลมันไม่เยอะเท่าเม็ดอื่น เวลาทานไปรสชาติมันจะมาไม่เต็ม มันจะเหมือนพวกถั่วมีกลิ่นไม้มีอะไรเงี้ย
อันนี้ช่วงเข้าความรู้นะครับ
มันไม่ค่อยเกิดโอ้
กูถอนตัวจากสาย drip แล้ว เป็นสายชิมแทนแล้วกัน
แล้วเราอะ
ใช่มาครบเซตเลยแล้วก็
เหมือน
แล้วก็ดูแทนกับเขามา
กินเป็น natural
หน่อย
ตูนดม
natural เลยครับ ของพี่วันนี่สุดยอด
กลิ่นมากเลย
กลิ่นเป็นแบบโทน fruity floral มา
อาศัยอุปกรณ์อย่างเดียว
ถือแค่นี้ก็ถึงเลย
ถึงเลยฮะ
ใช่ครับ
อันนี้สองตัวเมื่อกี้เวลาดมตอนแรกมันอาจจะนึกถึงผลไม้สีนุ่งสีนี้แต่อันเนี้ยนึกเป็นผลไม้ออกเลยว่าเป็นอะไรอะไร
หอมมากเลย ยังไม่ทันถึงจมูกเลย โอ้ตัวนี้หอมชัดมากเลย
สมราคาสมราคา
มี
เมื่อกี้มันมีแต่ม่วงๆอะ
เอาน้ำมา
รอแดงๆนี่คืออะไรแอปเปิ้ลเหรอ
มีแอปเปิลก็มี
อุ้ยจริงเหรอ
น่าจะมีนะ
อืม
เจแซว
ได้
เจบอก
เป็นไงบ้างครับคุณก็
สุดยอดครับ
เปิดประสบการณ์
ก็คิดว่าคืนนี้คงจะไม่ได้นอน
กดดันนะเนี่ยทำไมเงียบเปิดเพลงสิ
ลุ้นครับ ความหวังหมู่บ้าน นี่คนในหมู่บ้านเท่านั้นเลยนะเนี่ย
ก็จะน้ำไหลช้ากว่า natural
อ๋อฮะ
แต่จริงๆก็
แต่ดูไหลช้ากว่าเยอะมากเลย
ก็ค่อนข้างอ่อน
อันนี้กี่นาที
ลุ้นลุ้น
ต่อคิวต้องต่อคิว
ต่อคิวต่อคิว
ขาดเดี๋ยวมันจะ
หมดที่แก้วที่สามพอดี
ใช่
นี่ถ้าหกบนโต๊ะนี่ต้องเลียเลยนะ
อ้าวจริงแล้วแก้วนั้นล่ะ
แล้วครับ
เขาดูตรงดูตรงก็รู้แล้วว่าคนนี้ไม่ต้องเทให้กินหรอก
เพิ่งพูดมาแป๊บเมื่อกี้
เป็นทำไม
ทำไมไม่ถึงสักทีวะ
ทำไมเทสองแก้วข้ามไปนู่นเลย
ออร่ามันออกอะเห็นว่าไอ้ตัวนี้เตะเทให้แล้วเสียของว่ะอย่าเทเลย
เอ๊ะทำไมข้าววะคิดในใจ
ตรงกูมันอย่างนี้เลยเหรอวะ
อืม
ร้อนอยู่
กลิ่นมันไม่ เขาเรียกอะไรมันไม่ชัดเจนเหมือน ตัวก่อนเนี่ย
จริงๆมันเป็น wash กลิ่น wash นะครับ มันจะรสชาติไม่ได้ fruity เยอะเท่า natural อยู่แล้ว แต่ wash มันจะได้ผลไม้อีกโทนผลไม้โทนที่มี acidity เยอะกว่า bright กว่า สว่างกว่าอะไรเงี้ยครับ
จี๊ดกว่า
ถ้า wash ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นชาเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า wash จะไม่ juicy เท่ากับ natural
เหมือนดื่มชาเลย
แต่ natural จะไม่ค่อยเจอดอกไม้ ถ้า wash จะเจอ
อ๋อจะ
เจอบ่อย
เจอมากกว่า
ใช่ครับ
อ๋อแต่ natural นี่จะไปทางแบบ fruity ชัด
fruity ผลไม้เนื้อเหลืองสีม่วงอะไรก็แล้วแต่ครับ
เหมือนชาดอกไม้
แต่จริงๆ อันเนี้ยเหมือนจะสู้รสชาติอะไรสู้ไม่เยอะเท่าสองตัวแรก แต่จริงๆกาแฟ wash ที่มี character ขนาดนี้ได้เนี่ย หายากมาก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือ
คือปกติ wash มันจะไม่มีไม่ fruity เท่าอันนี้
อ๋อ จริงๆ แล้วมันจะไม่ fruity เท่าอันนี้ด้วย
ใช่ครับ อย่าง wash เจเด็บล่าสุดที่เพิ่งกินไปครับ ของโรงครัวเนี่ยครับเออจริงๆก็ดีเนี่ยถือเป็น wash ที่ดีแล้ว อันนี้คือ AT wash เนี่ยเป็น standard wash ดี
ไหนไหนโชว์หน่อยครับ
สนใจสั่งได้นะครับ150 กรัม 200 บาท
อันนี้คือ wash ที่ดีแล้วนะครับผม
ใช่อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานได้แต่อันเนี้ย
ตามที่อธิบายเมื่อกี้เลย
wash ขนาดเป็นของไทยเนี่ยก็ยังมีผลไม้มีความเป็น
ใช่
fruity เยอะตัวนี้เยอะเลยนั่นที่ตัวนั้นถือว่าโอเคประมาณนึงนะ
ใช่แต่ยืนยันว่าดีครับตัวนี้
เป็นส้ม
ขนาดเนี้ยเป็น
แอปเปิลเขียว
ไอ้ถ้ายอดขึ้นผมต้องมาตัดเปอร์เซ็นต์ให้ Bluetamp ปะเนี่ย
ตัวเนี้ยคือเดี๋ยวนี่ตัวเนี้ยเป็น wash process เหมือนกันแต่ว่าเป็นกาแฟเอธิโอเปียเนาะ แต่ว่าก็
ถือว่าเป็น standard ที่ดีมากแล้ว
standard ที่ดี
นี่ไทยครับ
ไทย
เหรอ
นี่คือกาแฟไทย
ใช่ครับ
แต่คือตัวเนี้ยมีความซับซ้อนกว่า
นี่คือกาแฟไทย
ตัวนี้อีกเมื่อกี้ที่เรากินกันอะ
ใช่
มีแอปเปิลเขียว
ใช่
มี
โหของไทยนะ
แต่ไอ้กลิ่นหวานหอมตอนแรกมันไ
โหดมาก
อร่อย
ม่หลุดลงมาเลย ไอ้กลิ่นพวกผลไม้สีแดงๆทั้งหมดอะแต่อันนี้แอปเปิลเขียวก็ได้ มันเป็นโทนอย่างนั้นหมดเลย
แต่กินเข้าไป
อยู่ตรงกลาง
แต่ body ถือว่าโอเคนะ
แรกๆรู้สึกว่าแบบ
อยู่ตรงกลางเลย
กาแฟ wash
ยัง
body
แต่มันเป็น wash ใช่ไหม
จะเป็นไงวะแต่แบบ
เหมือน natural อะมัน จุยซี่
แม่งสุดท้ายแล้วแม่งแบบ
ฟุ้งฟิงอ่ะ <laughs> เป็น wash ที่แบบฟุ้งฟิงอ่ะ
ฟุ้งฟิง มีใครเติมไหมครับเหลือ
เติมครับ
นี่เติมก่อนเลยใช่ไหม
เออ ทีนี้เขาบอก
เอาไหมครับ
ขอบคุณครับ กินเข้าไปเยอะ 20,000 20,000 คืนนี้ไม่ขี่
เดี๋ยวมันต้องรอให้เย็น กินกับคนกินเก่งๆบ่อยๆครับเราก็จะ
ครับ ครับ
อัปเดตตัวเองเร็วขึ้นมันจะมีศัพท์ในหัว
คือพอได้เป็นบางอันแต่บางอันถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็ไม่รู้จริงเลยแต่ถ้าพอวิสิตพูดปุ๊บเนี่ยมันชัดเลยว่ามันเป็นอะไรอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคั่วอีก500 กรัม จะคั่ว develop เยอะกว่านี้นิดนึง
ลองดู
ตัวนี้เหรอ
ฝาก
อ๋อพรุ่งนี้มีคั่วอีกนะครับ ยังเหลืออีก10 ชุดนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ
10 ชุด
แต่จริง
2,200
ก็หมดแล้วใช่ไหม
จริงๆมัน มาดีมากแล้วนะพี่เสร็จคือ
ใช่
เอาไปขายก็เอาไปขายพวกกลุ่ม
ชัดมาก แล้วก็หวานคือ body ก็ดี
ไอ้อะไรอ่ะ
จริงๆคั่วได้เร็วกว่านี้อีกนะ คือคั่ว เร็วกว่านี้ก็ โอเคเลยนะ
อืม
ตอนนี้มันก็ดูแบบ balance มันดีอ่ะ
ตัวเนี้ย dense สูงมาก
หรอ
ตัวเนี้ย dense สูงตอนคั่ว เปิดไฟเท่ากับ wash ไอ้ honey กับ natural เลยนะ ไอ้เปิดไฟเท่ากับ natural เนี่ยเพราะ honey ไฟเบากว่า natural ไฟแรงกว่า ตัว wash เปิดไฟแรงเท่ากับ natural แต่แม่งเวลายืดออกไปนาทีหนึ่ง เอาอา
แคกเท่ากันหมดปะ
มาช้ากว่า
แคกเท่ากันหมดปะ
อุณหภูมิแคกหรือเวลา
อุณหภูมิ
ใกล้เคียง108 M 100
เหมือนวางไว้แป๊บหนึ่ง
นี่เปรี้ยวไปอ่ะ
ถ้ามันเย็นแล้วมันจะเปรี้ยวใช่ไหมพี่
เปรี้ยวขึ้น
ไปเย็นน้ำเปรี้ยว
เปรี้ยว
จริงๆต้องค่อยๆชิมตั้งแต่ร้อนๆแล้วก็ไปเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมกลัว
แต่นี้มันน้อยอ่ะ
ยังเล่นได้อีก
น้อยครับผมเลยรีบกินครับ
ไปไม่ถึง
ยังเล่นได้อีก
กินแล้วขอ
พรุ่งนี้
เติมก่อนเลย
ยังเล่นได้อีก ของดี สามตัวนี้ประทับใจตัวไหนมากที่สุดครับ คุณจิ๊บ
Wash อร่อยเป็น wash ที่ดีมาก complex ครับ
ดีดีดี จะ complex ได้กว่านี้ไหมครับพรุ่งนี้
ได้กว่านี้
น่าจะได้กว่านี้นะ
ใช่